Suzuki Swift GL Next ดีไซน์โดดเด่นชุดแต่งรอบคัน เพลิดเพลินไปกับจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะ พร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน พบกันได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ เสริมทัพนักเตะใหม่คลาส 23 Heroes รวมตัวเหล่า 17 นักเตะสร้างโมเมนต์น่าจดจำ นำทัพมาโดยเดียโก้ฟอร์ลัน จะเก่งกาจขนาดไหนพร้อมให้ลุยกันได้แล้วใน FIFA Online 4 คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมมาติดตามข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ประจำวันอังคารที่ 25 เมษายน อยู่กับกันโตน่าคนเดิมในการเกาะติดอัปเดตสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยการโยกไปฝั่งสเปอร์ก่อน เพราะไปซะแล้วครับคนนี้คริสเตียนสเตลินีโดนสเปอร์สั่งปลดเรียบร้อยจากการเป็นกุนซือรักษาการนะครับหลังจากล่าสุดก็พาทีมบุกไปพ่ายแพ้นิวคาสเซิลย่อยยับเลย1-6 ก็เพิ่งจะขึ้นมาคุมทีมได้ไม่นานนะครับเป็นคำรบที่ 2 แต่ว่ายังอยู่ได้ไม่ถึงเดือนครับแล้วก็โดนเด้งจนได้เพราะว่าผลงานทั้งหมดก็คือชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 แต่ว่านัดล่าสุดแพ้ยับหน่อยนะครับคนที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาแทนในส่วนนี้ก็คือไรอันเมสันครับอดีตนักเตะแล้วก็เขาเคยขึ้นมาเป็นโค้ชชั่วคราวแล้วครั้งหนึ่งตอนที่สเปอร์ปลดทางด้านของโชเซ่มูรินโญ่ไปนะครับก็ทำงานเป็นเบื้องหลังให้กับคอนเต้มาเรื่อยๆและตอนนี้ต้องขึ้นมาเป็นกุนซือรักษาการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะทำหน้าที่จนจบซีซั่นหวังว่าจะดึงสตินักเตะกลับมาแล้วก็ขึ้นมาแย่ง top four ได้นะครับแล้วก็น่าจะเอาเพื่อมาบู๊กับแมนยูโดยเฉพาะนี่แหละสเปอร์น่าจะเห็นแล้วว่านัดต่อไปมันเป็นเกมใหญ่ที่เจอกันก็เลยต้องรีบมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเท่ากับว่าฤดูกาลนี้แมนยูเจอทีมเปลี่ยนโค้ชแบบรัวๆเลยนะครับน่าจะ4ครั้งแล้วมั้งถ้าเกิดรวมครั้งล่าสุดนี้ด้วยตั้งแต่วิลล่านะครับเปลี่ยนมาใช้อูไนเอเมรี่นะมีลีดส์ยูไนเต็ดเปลี่ยนเจสซี่มาร์ชเป็นผู้ช่วยโค้ชคนอื่นขึ้นมาคุมแทนนะครับแล้วก็มีเซบีย่าเปลี่ยนจากฮอเกนซัมเปาลีที่ผลงานย่ำแย่มาทั้งฤดูกาลเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นเมดิลิบาคนล่าสุดแต่ว่าคนนี้เขาเปลี่ยนมาหลายเกมนะครับก่อนจะมาเจอเราแล้วก็มารอบนี้เป็นสเตลินี่เปลี่ยนมาเป็นไรอันเมสันก็คือ4ครั้งขยันเปลี่ยนจริงนะฮะแต่ว่าความสั่นคลอนในเรื่องของผลงานรวมไปถึงการบริหารของสเปอร์นะครับก็ทำให้กระแสข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่เคน ย้ายออกเนี่ยมันกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งโดยเดี๋ยวนักเตะก็จะหมดสัญญาในปีหน้าแล้วด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะต่อสัญญาใหม่ยิ่งมาเจอสโมสรยังคงมึนๆกับสถานการณ์นะครับยังคงผลงานย่ำแย่ก็ยิ่งจะมีโอกาสย้ายสูงเหมือนกันวันนี้ทางแมตต์ลอครับสายข่าว tier 1สายลอนดอนจากเทเลกราฟก็ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับ launch initial moves นะครับก็มีการเริ่มกระบวนการบางอย่างในดีลของแฮร์รี่เคนแล้ว เบื้องต้นต้องการจะยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อเคนแน่นอน แต่ต้องไปปวดหัวหน่อยนะกับการเจรจากับแดเนียลเลวีนะครับประธานสโมสรที่คงทำสุดความสามารถในการรั้งนักเตะเอาไว้นะครับคือยังมีสิทธิ์เหมือนกันที่จะเก็บนักเตะเอาไว้จนหมดสัญญาแล้วยอมเสียฟรีทีหลังเลวี่คงพยายามสุดความสามารถแหละในการสร้างมุมมองแง่บวกต่อแฟนบอลนะครับเพราะว่าหลังๆโดนไล่โดนวิจารณ์โดนต่อต้านตลอดแล้วยิ่งจะไปปล่อยนักเตะที่เป็นเกรด S ของทีมออกไปอีกเนี่ยเบอร์หนึ่งของทีมเลยน่าจะโดนหนักได้ในช่วงหลังจากนี้นะครับแต่ยังไงก็คือแมนยูจะรีบคุยก่อนถ้าเกิดวืดก็จะได้มีเวลาไปลุยต่อในดีลอื่นนะครับอย่างเช่นอย่างโอซิมเฮนเนี่ยก็ยังคงมีข่าวอยู่จะไม่รอให้แบบคุยกับเคนเป็นเดือนสุดท้ายดีลล่มแล้วไปซื้อคนอื่นไม่ทันเนี่ยแมนยูจะไม่ยอมตกไปเป็นในสถานการณ์แบบนั้นเด็ดขาด ตอนแรกข่าวของเคนเนี่ยจะพัวพันไปเยอะกับทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะมีกระแสข่าวว่าบาเยิร์นเนี่ยไม่อยากได้แล้วล้มเลิกความสนใจไปแล้วแล้วเคนก็ยังอยากจะอยู่อังกฤษต่อไปครับเพื่อลุ้นทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดของอลันเชียเรอร์มากกว่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นทีมใน Big Six ด้วยกันนี่แหละที่ยังมีการการันตีความสำเร็จในอนาคตให้ได้ ก็มีข่าวด้วยนะครับว่าสเปอร์ถ้าเกิดจะขายจริงๆเนี่ย เขา จะยอมขายในราคา 80 ล้านปอนด์ถ้าเกิดขายให้กับทีมต่างลีกแต่ถ้าเกิดเป็นลีกเดียวกันขายทีมอังกฤษด้วยกันเองเนี่ยจะตั้งไว้อย่างน้อย100 ล้านปอนด์นะครับก็ยังคงจะปวดหัวแน่นอนกับการดีลในฝั่งของแฮร์รี่เคนกับเลวี่นะครับ อ่ะกลับมาที่ควันหลงหลังเกมรอบรองของเราสักเล็กน้อยยังคงปลาบปลื้มปลื้มปริ่มกันอยู่นะครับที่เราเอาชนะจุดโทษมาได้ 7-6 เหนือไบรตันมีเหตุการณ์และก็มีปฏิกิริยาของนักเตะเกิดขึ้นหลายอย่างที่อยากจะเอามาฝากกันนะครับวิกตอร์ ลินเดเลิฟก็ได้รับคำชมมหาศาลเลยนะครับหลังจากที่พาทีมชนะออกมาได้ด้วยการยิงจุดโทษลูกสุดท้ายก็คือหล่อเลยเป็นไฮไลท์ประจำวันไปเลยนะครับซึ่งเทนฮากก็ชมว่าเขาดีใจกับนักเตะด้วยเพราะเขาก็เข้าใจว่าปกติเนี่ยลินเดเลิฟไม่ค่อยได้ลงสนามมากเท่าที่ควรก็เป็นตัวสำรองพอได้โอกาสก็ไขว่คว้ามันไว้ได้อย่างดีรวมไปถึงลุคชอด้วยที่สุขุมเยือกเย็นพอกันในการยืนเป็นเซนเตอร์ฉะนั้นทีมจะพึ่งพา2คนนี้ได้ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเทนฮากพูดแบบนี้แล้วก็อาจจะใช้2คนนี้เป็นตัวจริงยาวๆในกรณีที่ลิซันโดรมาร์ติเนสก็ผ่าตัดไปแล้วปิดซีซั่นนะครับอย่างวารานก็ต้องลุ้นวุดวิดเลยในการกลับมานัดชิงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ดูตามฟอร์มแล้วลุคชอกับลินเดเลิฟเนี่ยแหละที่จะเป็นเซนเตอร์ของเราในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนฝั่งลุคชอก็ออกมาให้ข้อมูลว่านักเตะในทีมเนี่ยซ้อมจุดโทษกันมาเยอะมากๆนะครับแล้วลินเดเลิฟก็มีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมฉะนั้นตอนที่ลินเดเลิฟเดินขึ้นไปรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกที่7เนี่ยเขารู้เลยว่าลูกนี้ไม่พลาดแน่นอนและแมนยูจะเข้าสู่รอบถัดไปนะครับคือมั่นใจในเพื่อนมากคือดูจากการยิงต่างๆที่ไม่พลาดเลยก็ชัดเจนแหละครับว่าเทนฮากก็คงสั่งนักเตะซ้อมจุดโทษมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันนะเพราะคงรู้ว่าการเจอไบรตันน่าจะหืดจับแน่นอน ส่วนตัวเขาอ่ะเขาก็บอกว่าจริงๆเขาอยากจะยิง เป็น1ใน5คนแรกเขาไม่อยากจะรอไปถึงท้ายๆแต่ว่าโชคดีที่เพื่อนปิดเกมได้ก่อนนะครับอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเกมก็คือภาพนี้ครับภาพที่มันกลายเป็นมีมไปแล้วในสื่อโซเชียลการลงคาถาหน้าทองของเวกฮอสนะครับเป่าโป้งเดียวซอริมาชยิงเหินข้ามคานไปเลยไม่รู้ว่าส่งผลแค่ไหนนะครับแต่ว่าก็คือทำไปก่อนน่ะตอนนั้นเป็นการกวนประสาทฝั่งคู่แข่งนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับเวกฮอสเป็นสายปั่นนะครับ ก็ยังไงก็ตามแกออกมาบอกหลังเกมนะว่าแกรู้สึกผิดเหมือนกันที่ทำแบบนั้นลงไปก็คือรู้สึกผิดต่อเพื่อนร่วมอาชีพ <laughs> ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับตอนนี้แกพูดหลังเกมนะครับบอกกับสื่อเอาไว้บอกว่าผมเดินเข้าไปหาซอรี่มาร์ช ในตอนที่จะยิงจุดโทษแล้วก็พูดอะไรบางอย่างไปแต่เมื่อจบเกมเนี่ยผมก็เข้าไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะผมรู้สึกผิดผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ยิงจุดโทษพลาดแล้วก็อาจจะมีผลมาจากการที่ผมทำแบบนั้นแต่ผมแค่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยทีมและโดยปกติการทำแบบนี้ในเชิงจิตวิทยามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกมันเป็นการปั่นเท่านั้นแต่ครั้งนี้มันอาจจะส่งผลจริงๆก็ได้ก็เลยแอบรู้สึกผิดกับตัวฝั่งนักเตะคู่แข่งนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่รู้อะไรแล้วนะครับยิงเสร็จแกวิ่งไปสไลด์เข่าฝั่งอัฒจันทร์แมนยูเลยนะครับไปฉลองกับแฟนแมนยูโดยเฉพาะ นะก็คือจิตใจ passion อะไรต่างๆของเวคฮอสแกมาเต็มอยู่แล้ว แต่คนที่ต้องบอกว่าตอบสนองเบาหน่อยกับการผ่านเข้ารอบก็จะเป็นดาบิด DKR นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่านะแต่ก็พยายามจะดูภาพช้าซ้ำหลายๆรอบ DKR เนี่ยไม่ได้เข้าไปเฮกับเพื่อนอะไรมากมายนะครับตอนที่ลินเดเลิฟยิงได้ยิงเข้าไปแล้วเนี่ย DKR ก็คือเดินกลับมาแบบเนิบๆตรงมานั่งนะถอดถุงมือหิ้วสัมภาระกลับมานะครับลองกลับไปเปิดไฮไลท์ดูได้ แต่ผมเปิดให้ดูไม่ได้ตอนนี้นะมาติดลิขสิทธิ์นะครับก็คือภาพหลังจากตรงนี้นะอันนี้คือภาพที่แกดูโพย ที่เตรียมมาแต่ว่าพอลินเดเลิฟยิงเข้าไปแล้วเนี่ยแกก็เดินแบบเนิบๆกลับมาไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้วิ่งไปเฮนะครับ ผมคิดว่าแกน่าจะเซ็งแหละเซ็งที่เซฟจุดโทษไม่ได้เลยสักลูกเดียว ทั้งที่แบบก็เก่งข้อสอบมาแล้วด้วยอะไรก็แล้วก็ยังพุ่งผิดทางนะครับคือทีมอาจจะเข้ารอบก็จริงแต่ว่างานหลักภารกิจหลักของคนที่เป็นผู้รักษาประตูเนี่ยมันคือต้องเซฟแล้วมันไม่รู้ล่วงก็เลยอาจจะแบบเซ็งๆกับตัวเองเซ็งๆกับโพยนิดหน่อยนะครับเนี่ยมาถ่ายรูปกับลินเดเลิฟก็ยังนิ่งอยู่เลยนะครับ คือผมเชื่อแบบนั้นนะเหมือนที่เคยเห็นกับแรมสเดลอะแรมสเดลกับอาร์เซนอลทีมชนะได้แต่ตัวเขาเก็บ clean sheet ไม่ได้แกก็แบบเซ็งๆวันนั้นนะครับก็อยากจะเอาใจช่วย DKR เหมือนกันนะถ้าเกิดสุดท้ายมันเป็นทีมเราที่ตกรอบไป แกต้องโดนวิจารณ์เป็นแพะหนักกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่ายูโรบ้าก็โดนสอยไปแล้วรอบนึงแล้วรอบนี้ สมมติแบบเซฟจุดโทษไม่ได้เลยแล้วทีมแพ้เนี่ยโอ้โหน่าจะโดนหนัก จิตใจต้องแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนสงสัยทำไม น้าหนวดบรูโน่ไม่ยิงจุดโทษปกตินี่ตัวสำคัญเลยนะครับ พอเพื่อนๆยิงจุดโทษเนี่ยแกไปยืนอยู่ข้างสนามและใส่เสื้อวอร์มแล้ว สาเหตุก็ง่ายๆคือโดนเปลี่ยนตัวออกไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเจ็บ ร็อบดอสันจาก ESPN ก็บอกนะครับว่าจริงๆบรูโน่เนี่ยเจ็บตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแล้ว มีการพูดคุยกันในทีมแล้วว่าจะเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ระหว่าง ช่วงพักครึ่งของครึ่งแรกนะครับแต่ว่าเป็นบรูโน่เองที่ขอฝืนเล่นต่อจนสุดท้ายก็เล่นไม่ไหวแล้วก็ต้องโดนถอดออกมาตอนเกมดำเนินมาถึงช่วงต่อเวลาพิเศษของครึ่งแรกนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนไปใส่เสื้อวอร์มเนี่ยก็มีอาการพันที่ข้อเท้าแล้ว สื่อบอกว่าบรูโน่จะเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดในวันจันทร์นะครับก็คือน่าจะตรวจไปแล้วเรียบร้อยรอผลอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวทีมแพทย์จะประเมินว่าจะสามารถกลับมาลงซ้อมเพื่อเล่นในเกมเจอสเปอร์กลางสัปดาห์ได้หรือเปล่านะครับล่าสุดอาน่าปินโยนะครับภรรยาของบรูโน่แฟร์นันส์ได้มีการโพสต์ภาพลง Instagram ของตัวเองครับเป็นภาพของบรูโน่ใส่อุปกรณ์ป้องกันที่ข้อเท้า ก็ feel แบบเฝือกอ่อนอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ยกสูงด้วยลดบวม แล้วข้างๆโซฟาก็มีไม้ค้ำวางอยู่ ดูอาการแล้วก็อาจจะต้องลุ้นหนักเหมือนกันว่าจะกลับมาฟื้นตัวทันหรือเปล่าในเกมกลางสัปดาห์นะครับเพราะว่าพักน้อยมากพักแค่2วันก็กลับมาเตะอีกแล้ว นะก็น่าจะส่งผลพอสมควรถ้าเกิดบรูโน่ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าสเปอร์เป็นทีม เปลี่ยนโค้ชพอดีไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะมาทรงไหนนะฮะอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากกันแต่ว่าก่อนจะจากกันไปฝากเอาไว้กับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ของ Real Fan นะครับนี่เลยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแมนยู3นัดนะฮะแล้วก็แน่นอนว่ารวมไปถึงนัดชิง FA Cup ที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ด้วยนะครับ13วัน10คืนนะครับจุกๆเลยเกือบ2อาทิตย์เดินทาง24พฤษภาคมนะครับก็มี3ราคาให้ได้เลือกสรรตามใจคุณนะครับแล้วนอกจากดูบอลคู่สำคัญหลายคู่แล้วเนี่ยก็ยังจะมีการเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆในอังกฤษด้วยเน้นๆไปที่ลอนดอนนะฮะก็จัดไปครับถ้าเกิดสนใจก็ไปที่ Line @realfan789 หรือว่าจะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ 085 999 6592 ก็ได้การันตีครับทัวร์ดีจริงกันโตน่าเคยไปมาแล้วนะโอเคนี่คือทั้งหมดครับไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรายการ siamsport Half Time ช่วงเที่ยงๆแล้วก็เจาะประเด็นด้วยช่วงนี้กันโตน่าลาแล้วครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki Swift GL Next และ FIFA Online 4